أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ก่อนอื่นเลยก็ต้องกล่าวชุกรต่อ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆเลยพี่น้อง ที่ทำให้เราได้ มาทำอามัลอิบาดะห์อิบาดะห์กันในยามค่ำคืนนี้ เป็น ความโปรดปรานของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ให้พวกเรานะ พี่น้องที่เคารพทั้งหลายขณะนี้เราอยู่ในช่วงสิบคืนสุดท้ายของรอมฎอน ในฐานสิบคืนสุดท้ายของรอมฎอนในฐานะที่เราเป็นมุสลิมผู้ศรัทธา เรานั้นจำเป็นต้องรู้ว่า ความสำคัญของรอมฎอนนั้นคืออะไรและความสำคัญของสิบคืนสุดท้ายของรอมฎอนนั้นคืออะไร ท่านพี่น้องที่เคารพทั้งหลายเมื่อเราได้ตรวจสอบจากหลักฐาน ในการดำเนินชีวิตของเรานั่นคือคัมภีร์อัลกุรอานก็จะพบว่าเดือนรอมฎอนนั้นเป็นเดือนที่พระองค์อัลลอฮ์ได้ทรงประทานพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าชะฮุรุมฎอนอัลลซีอุนซิลฟีฮิลกุรอานฮุดัลลินนาซิวะบัยตินามินฮุดาวัลฟุรกาน เดือนรอมฎอนนั้นเป็นเดือนที่พระมหาคัมภีร์อัลกุรอานได้ถูกประทานลงมาเป็นทางนำแก่มวลมนุษย์ และเป็นหลักฐานอันชัดเจนจากทางนำและเป็นสิ่งที่ สิ่งที่มาจำแนกระหว่างความจริงและความเท็จ จากตรงนี้จะเห็นได้ว่าพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานที่เราใช้ในชีวิตที่เราใช้ดำเนินชีวิตในปัจจุบันนั้น เป็นแนวทางให้ดำเนินสู่ในโลกดุนยาอย่างถูกต้องและสามารถที่จะเข้าสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในโลกอาคิเราะห์ก็โดยกับการปฏิบัติตามคัมภีร์อัลกุรอานและมหาคัมภีร์อัลกุรอาน ดังหลักฐานที่กล่าวไปเมื่อกี้ เราจะเห็นได้ว่าความสำคัญของการประทานอัลกุรอานเป็นสิ่งที่ต้องศึกษาเพราะว่าพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานนั้นที่ได้ประทานลงมาในเดือนรอมฎอนนั้นถูกประทานลงมาในช่วงใดของเดือนรอมฎอนและเราจะทราบได้จากซูเราะตุลกอดร ซึ่งท่านพี่น้องจะได้รับฟังกันมากมายในช่วงสิบคืนสุดท้าย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงประทานซูเราะห์นี้มาใน นครมักกะฮ์ มีอยู่ด้วยกันห้าโองการด้วยกัน อินนาอันซัลนาฮูฟีไลลาติลกอดรแท้จริงเราได้ประทานอัลกุรอานลงมาในคืนแห่งเกียรติยศ โดยเริ่มบันทึกไว้ใน อัลลอฮุลอัลลอฮุลมะห์ฟูซ ซึ่งอยู่เหนือชั้นฟ้าที่เจ็ดณพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลกุรอานทั้งหมดถูกบันทึกไว้ณอัลลอฮุลมะห์ฟูซจากนั้นก็ได้ถูกคัดลอกลงมาโดยผ่านญิบรีลลงมาสู่ชั้นฟ้าโลกดุนยาเพื่อเหล่ามลาอิกะห์ได้บันทึกณบัยตุลอิซซะห์ ที่ชั้นฟ้าแห่งโลกดุนยานี้จากนั้นญิบรีลทยอยนำลงมาให้แก่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในวาระต่างๆในเหตุการณ์ต่างๆจนกระทั่งครบใช้เวลาใช้ระยะเวลาประมาณ ยี่สิบสาม ปี จากโองการนี้ เราได้เข้าใจว่าพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานนั้นได้ถูกประทานลงมาทั้งเล่มโดยพระองค์โดยพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานลงมาใน ค่ำคืนไลลาตุลกอดรนั่นเอง วะมาอัดรากะวะมาอัดรากะมาไลลาตุลกอดรและโอ้มุฮัมมัดอะไรหรือที่ทำให้เจ้ารู้ว่าอะไรคือคืนแห่งเกียรติยศ อะไรเป็นค่ำคืนไลลาตุลกอดร ไลลาตุลกอดรนั้นคือเป็นค่ำคืนที่มีการกำหนด เหตุการณ์ต่างๆสำหรับปวงโลกและรวมถึงโลกมนุษย์เพื่อมอบหมายแก่บรรดามาลาอิกะห์ให้รับผิดชอบในหน้าที่การงานต่างๆ และบรรดามาลาอิกะห์ที่รับ งาน ต่างๆดำเนินไปตามพระประสงค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไลลาตุลกอดริค็อยรุมมินอัลฟิชะร คืนแห่งเกียรติยศนั้นประเสริฐกว่า หนึ่งพัน เดือนในองค์การนี้หมายความว่าค่ำคืนไลลาตุลกอดรนั้น มีความประเสริฐมากกว่า หนึ่งพัน เดือนซึ่งการทำในซึ่งการทำความดีต่างๆในคืนนี้ คืนนั้น มีภาคผลเหนือกว่าการกระทำในวาระอื่นถึง หนึ่งพัน เดือนพี่น้อง แต่นั้นซัลุลมะลาอิกะตุวัรรูฮุฟีฮาบิอิซนิร็อบบิฮิมมินกุลลิอัม มวลมวลมลาอิกะห์และจิบรีลต่างก็ลงมาในค่ำคืนนั้นโดยพระองค์โดยพระองค์อนุมัติ แห่งพระผู้อภิบาลของพวกเขาพร้อมกับการงานเขา ซะลามุนฮิยะฮัตตามะตรออิลฟัจร ความสันติสุข คือ คืนนั้นจนกระทั่งแสงอรุณขึ้นหรือแสงฟยัดขึ้นนะครับ บรรดามาลาอิกะห์ก็จะประสานความสันติแก่ผู้ที่ประพฤติดีทั้งมวลส่วนที่ไม่ได้ทำอะไรเลยในคืนไลลาตุลกอดร มาลาอิกะห์ก็จะปล่อยไปย่อมไม่มีสิทธิ์ที่จะได้รับความสุขในความนั้นแต่ย่อมได้รับความดีในคืนไลลาตุลกอดรนั้น บรรดามาลาอิกะห์จะ ซึ่งผู้ใดที่ทำความดีในในคืนไลไลละตุลกอดนั้น เมื่อมลาอิกะฮ์ผ่านมาและมลาอิกะฮ์รู้มลาอิกะฮ์ก็จะประสานให้ ประสาน ให้ ประสานพรขอความสันติสุขกับอัลลอฮ์ให้แก่เขาค่ำคืนไลละตุลกอดนั้นเป็นค่ำคืนที่มีความสำคัญต่อชีวิตของผู้ศรัทธาอย่างมากพี่น้อง พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้มอบค่ำคืนไลละตุลกอดให้กับอุมมะห์มุฮัมมัดียะห์ คือมอบให้เฉพาะประชากรของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเท่านั้นโดยพระองค์ ไม่ได้มอบให้แก่ประชาชาติก่อนๆก่อนก่อนหน้านี้ เพราะว่าพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำให้ ให้รอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นรู้ รู้อายุขัยของ รู้อายุขัยของประชากรในชาติก่อน ว่าประชา ประชากรชาติก่อนนั้นมีอายุขัยที่มากเหลือเกินแต่ในยุคของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมีอายุขัยที่สั้นเหลือเกิน ดังที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเคยกล่าวว่าอายุขัยของอุมมะห์ประชาชาติของฉันนั้นอยู่ราวๆหกสิบถึงเจ็ดสิบปี ท่านพี่น้องที่เคารพรักทั้งหลาย ถ้าเรานำ หนึ่งพัน หนึ่งพัน เดือนนี่มาหาร สิบสองก็จะได้ แปดสิบสามปีสี่เดือน มาชาอัลลอฮ์ใครที่ทำความใครที่ทำความดีทำอามัลอิบาดะห์ในค่ำคืนไลลาตุลกอดร์นั้นเพียงค่ำคืนเดียวเขาจะได้รับพักผลมากกว่า หนึ่งพัน เดือนที่ไม่มีคืนไหนคืนที่ไม่มีคืนไลลาตุลกอดร์ เมื่อเป็นเช่นนี้จะเป็นไปได้ไหมที่มุสลิมผู้ศรัทธาจะปล่อยให้ค่ำคืนไลลาตุลกอดร์นั้นผ่านชีวิตของเขาไปโดยไม่ได้ตักตวงคุณงามความดีนี้เลยปัญหาอยู่ที่ว่า และถ้าเรามีความหวังมีความประสงค์มีความต้องการที่จะขวนขวายหาค่ำคืนไลลาตุลกอดร์นั้นเราจะหาได้ในค่ำคืนไหนกันแน่ ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ทอดทิ้งเราท่านได้ปฏิบัติเป็นแบบอย่างให้แก่เราและได้ทรงแนะนำให้กับประชาชาติของท่านได้ปฏิบัติเพื่อขวนขวายแสวงหาค่ำคืนไลลาตุลกอดร์ซึ่งท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า ตะฮาวลตะฮาวลไลลาตุลกอดริฟิลอัชริลอาวาคิริมินรอมฎอนพวกท่านทั้งหลายจงแสวงหาค่ำคืนไลลาตุลกอดร์ในช่วงสิบคืนสุดท้ายของรอมฎอน ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวต่อว่า ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่า ได้บอกให้เป็นแนวทางไว้ว่าหากเราต้องการที่จะแสวงหาค่ำคืนไลลาตุลกอดร์ให้เราแสวงหาใน ช่วงสิบคืนสุดท้ายของรอมฎอนนี่คือความเมตตาของอัลลอฮ์นี่คือความสงสารของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ต่อประชากรของท่าน นอกจากนั้นท่านยังบอก อีกว่าค่ำคืนไลลาตุลกอดร์นอกจากจะอยู่ในช่วงสิบคืนสุดท้ายของรอมฎอนนั้น แล้วท่านยังบอกว่า อีกหะดีษหนึ่งว่า ตะฮาวะลไลละตัลกอดรีฟิลฟิลวิตรีมินัลมินัลมินะอัชริล อาวาอาวาคิรมินรอมฎอน พวกเจ้าทั้งหลายจงแสวงหาค่ำคืนไลตุลกอดรในสิบคืนสุดท้ายจากเลขคี่ ของเดือนรอมฎอน คืนที่เป็นเลขคี่พี่น้องก็ทราบกันนี้ว่าคืนเลขคี่ก็จะมี ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเก้า พระรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เมื่อถึงสิบคืนสุดท้าย ของเดือนรอมฎอน ท่านจะทำการอิอ์ติกาฟเป็นประจำทุกปีจนกระทั่งปีสุดท้ายที่ท่านเสียชีวิตจากโลกนี้ไปท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทำการอิอ์ติกาฟถึงยี่สิบคืนด้วยกันพี่น้อง ท่านหญิงอาอิชะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮา กล่าวว่า โอ้รอซูล ฉันจะ ท่านจะท่านจะเห็นเป็นอย่างไรหากฉันรู้ว่าค่ำคืนไหนคือค่ำคืนไลตุลกอดร ฉันจะวิงวอนของต่ออัลลอฮ์อย่างไร พระรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้แนะนำพระรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าเธอจงกล่าวว่า อัลลอฮุมะอินนะกะอะฟูนตุฮิบบุลอะฟวะฟะฟุอันนี โอ้อัลลอฮ์แท้จริงพระองค์เป็นผู้ให้อภัยพระองค์ชอบที่จะให้อภัยดังนั้นขอพระองค์ทรงให้อภัยแก่ข้าเถิด พระรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้แนะนำให้แสวงหาค่ำคืนและตอนกอดด้วยกับการทำกิยามุลไลและการทำอิบาดะห์ต่างๆให้มากในค่ำคืนรอมฎอน เพราะเราทราบกันดีว่าหนึ่งความดีในเดือนรอมฎอนนั้นไม่ว่าจะเป็นการละหมาดการอ่านกุรอานอ่านกุรอานการขอดุอาการกล่าวซิกรุลลอฮ์การศอลาวาตนบีการทำซอดาเกาะห์และทุกๆอย่างที่เป็นความดีจะมีภาคผล หนึ่งพัน มากถึง หนึ่งพัน เดือน โอกาสนี้ขอโอกาสนี้ขอดุอาขออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พี่น้อง ให้พวกเราทุกคนได้พบกับคืนไลตุลกอดรและขอให้พี่น้อง ได้รับภาคผลมากกว่า หนึ่งพัน เดือน กันทุกคนเราจะได้กลับไปพบกับอัลลอฮ์อย่างผู้ในอย่างสภาพที่มุชนะพี่น้องครับ มีอีกเรื่องนึงที่จะขอคือ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเคย ได้เป็นอิหมัมและท่านกลับไปหาดูซอฟของท่าน ซอฟนั้นห่างนบีบอกว่าการจัดแถวการจัดแถวให้ชิดคือ ขาต้องติดกับขาคือตาตุ่มติดตาตุ่มหัวไหล่ติดหัวไหล่ หะดีษนี้ผมจำไม่หมดหรอกแล้วก็ มีท่อนหนึ่งว่า มีคนหนึ่งนี่จัดแถวเท่ากันแล้วมีคนหนึ่ง หน้าอกเกินมานิดนึง ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็กล่าวว่า ท่านจะหน้าแตกหรือจะจัดแถวให้ชิด หน้าแตกที่นี้คือการทำให้ทะเลาะกัน เพราะว่านบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าการจัดแถวให้ชิดนั้น จะทำให้เรา สนิทสนมกันเป็นพี่น้องกัน อีกทั้งนี้ด้วย ครับผมจะฝากไว้เท่านี้แหละครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์